อ่ะช่วงนี้เราไปเลยเรื่องการท่องเที่ยวกันดีว่าน้องยิงออง
ใช่ค่ะเมื่อที่
ไปเลย
เราบอกนะว่าประเทศไทยเราเนี่ยเขาเรียกว่าพันธุ์พืชนะเป็นประเทศที่คนอยากจะมาเที่ยวมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะคะจากทั้งแมทเนี่ย67
ครับ ครับ
ประเทศทั่วโลกค่ะที่ภูเก็ตเองเขาก็เตรียมตัวต้อนรับนักท่องเที่ยวกันแล้วเลยนะไปฟังอะไรที่ว่าประชาชนชาวภูเก็ตเนี่ยเขารู้สึกผันพรื้มั่งนะคะในการต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะติดตามได้ในสกู๊ปสร้างไทยไปด้วยกันค่ะ
อืม
จากความต้องการของนักท่องเที่ยวที่แสวงหาสถานที่หรือพบเจอผู้คนใหม่ๆ โดยมักเลือกสถานที่ท่องเที่ยวจากความชอบ ไม่ว่าจะเป็นทะเล ภูเขา แหล่งช้อปปิ้ง หรือวัฒนธรรมที่แปลกใหม่ และเพื่อช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ซึ่งประเทศไทย จังหวัดภูเก็ต ยังคงได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก ล่าสุดผลสำรวจของนิตยสาร CEO World Magazine ที่ได้สำรวจจากการให้คะแนนของนักท่องเที่ยวร่วม 300,000 คน จัดอันดับให้ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศที่น่าเที่ยวที่สุดจาก 67 ประเทศทั่วโลก ทั้งในภูมิภาคเอเชีย อย่างอินเดีย อินโดนีเซีย ประเทศไทย ไปจนถึงหมู่เกาะห่างไกลอย่างฟิจิหรือตาฮิติ โดยประเทศน่าเที่ยวรองจากประเทศไทยคือกรีซ อินโดนีเซีย และโปรตุเกส และจากการสำรวจความเห็นจากผู้อ่านครั้งนี้ เป็นการตอบแบบสำรวจสูงที่สุดอย่างเป็นประวัติการณ์ โดยนิตยสาร CEO World Magazine ระบุว่า การท่องเที่ยวในประเทศไทยสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแสงสียามค่ำคืน อาหารรสเลิศ ศิลปะวัฒนธรรมที่งดงาม แหล่งช้อปปิ้งราคาดีงาม มีทั้งตลาดนัดโต้รุ่ง ไปจนถึงการล่องแม่น้ำ ชมวัดวาอาราม และจากการได้รางวัลนี้ เป็นการประชาสัมพันธ์ภูเก็ตที่ดี ทำให้ภูเก็ตมีชื่อเสียงดังไปทั่วโลก ทำให้นักท่องเที่ยวสนใจภูเก็ต อยากมาท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวที่ติดอันดับโลก เนื่องจากปัจจุบันภูเก็ตมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม มีการฟื้นฟูด้วยตัวเอง และมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งในชุมชนย่านเมืองเก่า ศิลปวัฒนธรรม และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เลเชคมาร์ค ขณะที่ผู้ประกอบการย่านเมืองเก่าภูเก็ต มองว่าการที่ประเทศไทยได้รับการยกย่องจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก ว่าเป็นประเทศที่น่าเที่ยวที่สุด ถือเป็นโอกาสที่ดีของผู้ประกอบการ เพราะเมื่อนักท่องเที่ยวมีความเชื่อมั่นและความปลอดภัยต่อภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ก็จะทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้การเดินทางการใช้จ่ายในพื้นที่ต่างๆดีขึ้น ทำให้ประชาชนทุกภาคส่วน ตั้งแต่ระดับรากหญ้า ทั้งคนขับรถรับจ้าง ร้านอาหาร โรงแรม มีรายได้เพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันพร้อมเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยว
รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่า การท่องเที่ยวตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตั้งแต่หลังโควิดมาก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาตินะคะ เข้ามาเยี่ยมชมแวะชมในจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็อย่างที่ได้ทราบกันว่าจังหวัดภูเก็ตของเรานะคะ ก็ได้ขึ้นชื่อเรื่องอาหารนะคะ อาภรณ์นะคะ แล้วก็อาคารนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้มาสัมผัสนะคะ รวมถึงร้านคุณแม่จู้ของเรานะคะ ซึ่งอยู่ในหมวดของอาหารท้องถิ่น อาหารพื้นถิ่นประจำจังหวัดภูเก็ตนะคะ อยากให้ทุกคนได้แวะมาชิมนะคะ แล้วก็รวมถึงได้มาถ่ายภาพเก็บความประทับใจนะคะ ไว้บันทึกนะคะ เป็นความทรงจำเอาไว้ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาท่องเที่ยวนะคะ กันเยอะๆนะคะ
ทั้งนี้การจัดอันดับของนิตยสาร CEO World Magazine ในครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงนโยบายของรัฐบาลไทย ที่ต้องการส่งเสริมให้ประเทศไทย เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของชาวต่างชาติ Best Destination ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต